แม่ไม่เคยไปกินข้าวกับโต้งเลยสี่ปีนั้น สิ่งที่แม่กับโต้งได้เจอกันก็คือเวลาแม่มารับโต้งก็จะยกมือไหว้สวัสดีครับแค่นั้นเลย
หลังจากสี่ปีแล้วเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นทำไมถึงเลิกกัน
เมื่อไหร่ที่มันต้องใช้ความพยายามมากจนเกินไปเราจะรู้สึกท้อต่อให้เรามีความรักมากแค่ไหนก็ตามมีครั้งหนึ่งคือกำลังจะข้ามถนนแล้วก็เดินเดินอยู่เล่นมือถือพอเงยหน้าขึ้นมาก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งชิบหาย อยู่คนเดียวแล้วพอหันไปข้างๆมันมีพุ่มไม้อยู่ก็เลยเอาตัวเข้าไปแอบในพุ่มไม้
สวัสดีค่ะทุกคนมารีฝากไว้ให้คิดวันนี้นะคะเรามาใน topic มีรักครั้งใหม่กับแฟนคนเดิมหลายๆคนอาจจะคิดว่าเป็นไปไม่ได้ซึ่งส่วนตัวก็รู้สึกว่าเฮ้ยได้เหรอที่คนเรากลับไปเจอคนเดิมแล้วก็ไม่เจอปัญหาเดิมๆสามารถมีรักครั้งใหม่กับคนเก่าได้จริงๆแต่มีคนหนึ่งนะคะที่ทำได้เดี๋ยวเราไปเจอกับคนนั้นเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้ยเป็นรายการที่ชิลมากตายแล้ว
ไหน ใช่แล้วอยากนั่งท่าไหนนั่งนะคะอยากทำอะไรทำได้เลยนะคะตามสบายเข้าเรื่องเลยนะคะเคยมีแฟนมาแค่คนเดียวจริงๆ
คนเดียวในชีวิตเลยก็คือโต้งเป็นแฟนคนแรกแล้วก็คนเดียว
เฮ้ยแล้วมันไม่มีคนอื่นเขามาจีบเหรอ
คือมันก็มีมาเรื่อยๆแต่เหมือนแบบแม่ปางเป็นคนดุมากถ้าทำอะไรที่แม่ไม่สบายใจก็แบบไม่อยากมีคือเราก็ไม่ขนาดไม่คุยกับใครเลยคุยได้ในระดับหนึ่งแต่เหมือนไม่ได้พัฒนาให้แบบเป็นแฟนซึ่งเป็นแฟนกับโต้งตอนแรกมันประมาณจะยี่สิบแล้วอะยี่สิบคือแฟนคนแรกฮัลโหล
ก็ ต้องการอะไร
น่ารักอะ
นอกจากผู้ชายแล้วนะคะก็มีอีกหนึ่งอย่างในชีวิตพี่ปังที่เห็นในโซเชียลมาตลอดประทับใจมากคือผม
อ๋อ นี่
ผมสวยมากตรงตลอดแล้วดูเป็นทรงตลอดเวลาทั้งที่เห็นชอบปล่อยผม
เป็นอย่างหนึ่งที่ต้องชอบชมนะต้องจะบอกว่าอุ้ยผมอยู่สวยมาก Amazing มากอะไรอย่างเงี้ย
ผมสวยขนาดมัดใจพี่โต้งได้เอาไงอะ
จริงๆถ้าใครติดตามก็จะรู้ว่าแบบปางกับโต้งจะมีคอนเทนต์เรื่องการถ่ายรูปเขาจะชอบขี้เกียจถ่ายรูปให้เรามากถ่ายให้อย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นแบบยูถ่ายผมให้หน่อยเดี๋ยวเราจะสะบัดอะไรเงี้ยเขาจะถ่ายให้แบบหลายเทคมาก
เฮ้ยเอาเราทำยังไงอะทำยังไงให้ผมสวยขนาดนี้อะ
เออเขาชอบว่ามันสวย ผมเยอะมาตั้งแต่เด็กแล้วเราก็ต้องดูแลดีๆ
เฮ้ย
ส่วนไหนที่ผู้ชายชอบมากที่สุดของมารีอะ
จะเล่นแต่แรงไปไหมไม่เล่นแล้วดีกว่า ผมสวยขนาดนี้เคยทำอะไรกับผมบ้างไหม
คือเป็นคนรักผมมากชอบดูแลดูแลมันดีอะซาลอนอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยไปกลัวน้องผมเสียมีคนถามว่าทำยังไงให้ผมสวยแล้วบางคนก็อาจจะคิดว่าบางกวนก็ได้คือบอกว่าให้นั่งเป่าพัดลมจนแห้ง
ไม่ป่วยเหรอ
ใช่มีคนไปทำตามแล้วเขาก็ direct message มาบอกว่าอ๋อเป็นหวัดเรียบร้อยแล้วค่ะ นอกจากจะเป่าผมด้วยพัดลมแล้วมันก็ต้องมีผลิตภัณฑ์ที่มันช่วยบำรุงดีก่อนหน้านั้นนี่ก็คือวันนี้อยากจะมาแนะนำ Tresemme Keratin Smooth ซึ่งเขาเป็นสูตรใหม่ใครเคยใช้ลายสีแดงก็จะรู้อยู่แล้วว่าเขามีอยู่แล้วแต่อันนี้ปรับสูตรใหม่มี Molecular Keratin Complex นี่ซูมเลยเขาเป็นเคราตินขนาดเล็กลงคือเล็กมากๆเล็กจนซึมลึกเข้าไปสิบชั้นผมลดผมชี้ฟูได้ดีกว่าเดิมให้ผมเรียบลื่นมากกว่าเดิมจนเรียกได้ว่าผมกริบระดับ High Definition คือซูมดูใกล้แค่ไหนผมก็ไม่ฟูเลยสักเส้นพูดได้เลยว่าดีจริงๆ Tresemme Keratin Smooth เนี่ยเขาบำรุงเต็มสิบผมกริบ เอช ดี
ชอบมากเลยนะ ตัวเองเป็นคนที่แบบผมเยอะนะ แต่ผมเส้นเล็ก เวลาเราเพิ่งสระผมเสร็จผมมันจะพันกันมันจะหวียากแต่พอเราได้ลองใช้เนี่ย
อืมอืม
เฮ้ย มันทำให้ผมเราแบบเหมือนตบเข้าที่อ่ะ
ใช่คือเคราตินอ่ะมันช่วยเรื่องแบบเรียบเข้าทรงง่ายไม่ชี้ฟู
ไม่ชี้ฟูระหว่างวันด้วย ใช่อืม
ผมสวยก็คือจบหน้าเนอร์ไม่ต้องแต่งแล้วเดี๋ยวนี้ใส่แมสไง
ไหนขอท้าพิสูจน์หน่อยค่ะ ว่าผมชัดระดับ เอช ดี จริงหรือเปล่า
เอาไว้ขยายมาเลยเหรอ
มี prop มี prop ไหนขอส่องหน่อย ผมสุขภาพดีมากอะ จริงๆ
จริงเหรอชี้ฟูไหม
เออ ไม่มีเลย ผมสุขภาพดีมากเลยเราไม่มีแต้กปลายไม่มีอะไรเลยอะเฮ้ย
โอ ย
นี่ผมกริบระดับ High Definition ซูมใกล้แค่ไหนก็ไม่เจอผมชี้ฟูสักเส้นเลยนะเนี่ย ว้าว
พอแล้วนี่ก็ซูมใกล้มากเลย
ก็มันสวยอ่ะ ไหนๆวันนี้ก็ผมสวยกันทั้งคู่นะคะ เรามาประชันผมสวยกันหน่อย
เอ้ยมาถ่ายรูปกันมาถ่ายรูปกันหน่อยเห็นไหมใช้ Tresemme Keratin Smooth แล้วเป็นไง โพสท่าง่ายเลยลดมาก นี่นะคะ Tresemme Keratin Smooth บำรุงเต็มสิบผมกริบ เอช ดี
พักเรื่องผมแบบนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ก็สามารถพอไว้ก่อน ออกไปซื้อแชมพูแล้วก็สระผม เปิดพัดลมนะคะ
ใช่แล้วดูเราต่อ
แล้วก็ค่อยมานั่งดูเราต่อนะคะ แล้วเราก็มาคุยกันต่อนะคะ เรื่องผู้ชาย ทำไมถึงตัดสินใจว่าอายุ ยี่สิบ ถึงเวลาแล้ว เราพร้อมมีแฟนแล้ว
ตั้งแต่เด็กเราก็เหมือนแบบเชื่อฟังแม่มาตลอด เราก็แอบคิดเองแหละว่าแม่น่าจะเชื่อใจเราแล้วแหละ เราก็อยากจะลองมีความรักดู แล้วมันก็เป็นจังหวะที่โต้งอะเข้ามาพอดีด้วย
พี่โต้งจีบติดได้ไง เพื่อนพี่โต้งสนับสนุนไหมในการมาจีบพี่ปาง
เขาไปเจอเราที่ไหนสักที่หนึ่งไปบอกเพื่อนว่าแบบอยากจีบคนเนี้ย <laughs> เขาบอกว่าคนไหนคนเนี้ยเหรอคิดใหม่ได้นะไม่มีใครเขาจีบติดหรอกจะไปจีบทำไมแม่เขามารับมาส่งขนาดนี้จะเอาเวลาที่ไหนไปจีบเขาอย่าจีบเลยเพื่อนบอกอย่างเงี้ย
เขาก็เลยยิ่งชอบท้าทายลุย
เออแล้วเขาก็จีบไปเรื่อยๆพยายามเข้าทั้งเพื่อนคนนั้นเพื่อนคนนี้พยายามขอ เอ็ม เอส เอ็น เอาเบอร์เพื่อนส่ง message มาเอา Krispy Kreme มาหลอกล่อบอกว่าเนี่ยได้มาเลยนะตอนนั้นคือใครได้ซื้อ Krispy Kreme คือมันยากมากไงเราก็เลยแบบเออเออคนนี้เขาก็พยายามดีนะแต่ก็ไม่ไม่ได้ชอบอะไรตอนนั้นก็เหมือนแบบคุยไปเรื่อยๆ
อืม แล้วตอนที่เป็นแฟนกันครั้งแรกมีการขอไหม
คุยกันมาสักพักแล้วมีวันหนึ่งดึกแล้วอะห้าทุ่มจะเที่ยงคืนแล้วเขาก็โทรมาแค่ถามว่าแบบคุยกันมาขนาดนี้นี่เราเป็นแฟนกันได้หรือยังแค่นั้นเลยง่ายๆแล้วเราก็แบบไม่รู้จะตอบยังไงดีมันก็เลยตอบไปว่าอืม
แล้วเราบอกว่าได้ค่ะ
<laughs> คบกันอยู่ประมาณสี่ปีก่อนที่จะเบรกสี่ป
แล้วระหว่างสี่ปีนั้นคือพี่โต้งก็ไม่เจอกับคุณแม่เลยเหรอ
ี คือเจอเจอเพราะว่าตอนที่แบบไปเดทกันแม่ก็ไปส่งอยู่แต่ไม่ได้รอรับกลับคือเหมือนจะกลับแล้วก็โทรบอกแม่มีเคอร์ฟิวคือสี่ทุ่มแต่ก็ happy นะไม่ได้รู้สึกแย่อะไรพอเริ่มมีแฟนเนี่ยแม่ก็จะมีกฎว่าห้ามพามาที่บ้านถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจไม่ถ้าไม่ใช่คนที่จะแต่งงานด้วยเนี่ยไม่ให้พามา
มันก็เท่ดีนะหมายถึงว่าถ้าถึงเวลาที่เราพาคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตแม่แล้วอะที่แม่เขาก็ต้องเอ็นดูอยู่แล้วอะถ้าเป็นคนสุดท้ายแล้วอะมันก็จะเป็นอะไรที่แบบมันก็มีค่า
แม่บอกเอาแบบนั้นเลยแม่ไม่เคยไปกินข้าวกับโต้งเลยสี่ปีนั้นสิ่งที่แม่กับโต้งได้เจอกันก็คือเวลาแม่มารับโต้งก็จะยกมือไหว้สวัสดีครับแค่นั้นเลย
อ่ะแล้วพี่โต้งเขารู้สึกแปลกไหม
เขาแปลกใจมากจนเขาก็มาพูดกับปรางเองว่าปกติไอเป็นคนเข้ากับผู้ใหญ่ได้ดีนะ กับแม่ยูไอไม่รู้จะทำยังไงจริงๆ แต่เราก็บอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรเราเข้าใจว่าแม่เราเป็นอย่างนี้เพราะแม่เราแบบกฎระเบียบเยอะพร้อมจริงๆเดี๋ยวพาไปเจอเองดีกว่า สรุปก็คือสี่ปีนั้นก็ไม่ได้เข้าบ้านเลย
อืม สี่ปี นี่แบบสองอาทิตย์ผ่านไปแม่แม่แม่คนนี้แหละรอเลย
สี่ปี
หลังจากสี่ปีแล้วเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นทำไมถึงเลิกกัน
คือต้องบอกก่อนว่าปางกับโต้งอะไลฟ์สไตล์แตกต่างกันมาก อันนี้เป็นวงกลมของปาง อันนี้เป็นวงกลมของโต้ง มันก็จะมีจุดที่มัน collapse กันแต่มันกลายเป็นว่าเราได้ไปเจอโลกอีกใบหนึ่ง
ที่ล้ำกัน
ซึ่งเราก็ enjoy ที่จะเรียนรู้ เขาเองมาเจอเราเขาก็งงๆแปลกๆไม่เคยเจอ เขาก็แบบ enjoy แต่มันก็ยังมีไอ้ส่วนอื่นที่มันไม่สามารถมา collapse กันได้จริงๆ เราก็เลยรู้สึกว่าตรงนั้นมันก็ยังมีอีกเยอะมาก
ขอบสุดฝั่งอันนั้นอะของพี่ปางกับของพี่โต้งมันต่างกันยังไง
เรื่องของเวลาบางทีเขาเป็นคนใช้ชีวิตแบบกลางคืนมากๆสี่ทุ่มเนี่ยคือเขาเพิ่งออกจากบ้านเองมั้งไปทำเพลงไปทำงานไปร้องเพลงสี่ทุ่มคือเราต้องกลับบ้านแล้วแปดโมงเช้าคือเราตื่นไปทำงานไปถ่ายละครแล้วอะแต่คือเขาตื่นประมาณแบบ สามสี่โมงแล้วเราก็พยายามอยากจะใช้เวลาอยู่ด้วยกันให้มากที่สุดแต่มันก็ลำบากแค่หาเวลามาเจอกันก็ยากแล้วมันจะเป็นความเหนื่อยขึ้นมาเองทำไมต้องพยายามขนาดนี้เมื่อไหร่ที่มันต้องใช้ความพยายามมากจนเกินไปเราจะรู้สึกท้อต่อให้เรามีความรักมากแค่ไหนก็ตาม
แต่นี่รู้สึกมาตลอดเลยนะว่าแบบถ้าเกิดเราจะมีความรักอะต่อให้เหนื่อยชิบหายอะแต่ถ้าอีกคนหนึ่งสู้เท่ากัน
อืม เออเข้าใจได้
มันอยู่ได้อยู่ที่ว่ามันจะมีใครยอมแพ้ไหม
แต่ตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราไม่ไหวแล้ว เป็นช่วงที่ทำงานเยอะ เรามีหลายอย่างโฟกัส จริงๆเราเป็นคนมีความฝันเยอะเกี่ยวกับครอบครัวแบบอยากซื้อบ้านอยากพาครอบครัวไปเที่ยวเมืองนอก แล้วตอนนั้นมันยังทำอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง ก็เลยรู้สึกว่าโห ถ้าเรายังต้องมานั่งแบ่งเวลาไปดูแลแฟนด้วย ต้องมานั่งปรับตัวกันอีก ก็เลยรู้สึกว่าเออแบบเราเบรกกันดีกว่า เพราะว่าเรื่อง relationship มันเป็นเรื่องละเอียดละเอียด บางทีมันนั่งพูดอย่างเงี้ยมันก็ยากอะเนาะ
แล้วตอนบอกเลิกเขาเนี้ยอยู่ดีๆก็บอกเนี้ย
วันนั้นก็เหมือนเป็นวันที่เจอกันปกติ ก็ยังโทรคุยกันอะไรปกติ แล้วเราก็เริ่มแบบอธิบายความรู้สึก แล้วเขาก็เหมือนแบบตกใจว่าแบบเออเกิดอะไรขึ้น
ก็ดีๆกันอยู่แล้วอยู่ดีๆก็ปาระเบิดเลยจ้า
ใช่ ซึ่งบางก็เข้าใจ <laughs> เราก็เข้าใจได้ แล้วก็รู้สึกผิดเหมือนกัน ก็หวังว่าลึกๆเขาจะเข้าใจ แต่นี่ก็เลยอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้สองปีที่แบบเลิกกันไป ก็เลยเป็นสองปีที่ไม่ได้เป็นเพื่อนกัน หมายถึงว่าหายไปเลย
มันต่อติดได้ยังไงอันนี้คือสิ่งที่อยากรู้ที่สุดรอถามอยู่ไงแต่มันต้องถามตามลำดับไง
ชอบมีคนถามว่าไม่เจอกันเลยอ่ะเป็นไปได้ยังไงวงการมันก็แคบก็บอกว่าทำไมจะไม่เจอเจอบ่อยด้วยแต่แบบเป็นการเจอแบบผ่านๆมีครั้งหนึ่งซึ่งเป็นครั้งที่บางรู้สึกผิดมากบางว่ามันเป็นครั้งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราน่าจะกลับมาเป็นเพื่อนกันได้แล้วไม่น่าจะเป็นอย่างนี้มันแบบมันแย่มากก็คือที่ทองหล่อคือกำลังจะข้ามถนนแล้วก็เดินเดินอยู่เล่นมือถือพอเงยหน้าขึ้นมาก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งเดินออกมาจากร้าน
อืม อืม
ชิบหาย <laughs> อยู่คนเดียวแล้ว ไม่รู้ตกใจอะไรผ่านมาแล้วแบบเกือบสองปีแล้วอะเขาไม่เห็นเราเขาก็เดินมาอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็เฮ้ยทำไงดีทำไงดีแล้วพอหันไปข้างๆมันมีพุ่มไม้อยู่ก็เลยเอาตัวเข้าไปแอบในพุ่มไม้ หันอย่างเงี้ยแล้วก็เอาหน้าเข้าไปในพุ่มไม้เว้ยไม่รู้ว่าทำไปทำไมแล้วก็แบบเขาน่าจะไปแล้วแหละคงไม่เห็นหรอกก็ก้มๆอย่างเงี้ยแล้วพอเสร็จอะก็เลยหันมา
เฮ้ย
โต้งอะยืนมองอย่างเงี้ย
ยืนมองอยู่ทำอะไร
หน้าแบบ ทำอะไรอ่ะไม่รู้จะทำยังไงต่อก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาแล้วก็โทรหาเพื่อนเขาก็เลยเดินข้ามถนนไปมันตลกมากคือฉันแอบแอบเข้าไปใน พี่โต้ง คิดไม่ตกเลยว่าแบบถ้าเป็นเราโดนทำอย่างนั้นใส่เราคงรู้สึกแย่มากเราก็เลยส่ง message ไปบอกว่าเมื่อกี้ขอโทษจริงๆมันแบบตกใจเขาก็บอกเอ้ยไม่เป็นไรเขาก็ไม่ได้เข้าไปทักเหมือนกันมันก็เป็นเหมือนไอเดียที่เราเริ่มคิดว่าแบบคนอื่นเขาเลิกกันแล้วเราก็เห็นหลายคู่ด้วยที่เขาเลิกกันแล้วเขาก็กลับมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันซึ่งนั่นมันก็คือเจตนาที่เราอยากจะเป็นอยู่แล้วก็เลยเหมือนแบบเริ่มคุยกันเนี่ยแหละเป็นเราที่พิมพ์ไปก่อนเออจริงๆมันนานมากแล้วนะเราควรจะเป็นเพื่อนกันได้แล้วเราก็บอกว่าเราคิดว่าเราโอเคแล้วอะไรไม่อยากให้แบบมีเหตุการณ์แบบวันนี้เกิดขึ้นเขาก็บอกว่าโอเคได้ถ้างั้นไว้วันไหนกินข้าวกันไหมแต่เราก็ยังไม่ไปอยู่ดีเพราะเรารู้สึกว่าเราก็อยากจะรักษาระยะห่างไว้ก่อนผ่านไปอีกเดือนนึงเขาก็บอกว่าอยากเป็นเพื่อนจริงปะเนี่ยไม่เห็นจะชวนไปกินข้าวเลยวันไหนไม่เห็นบอกเลยอะไรก็เลยไป
อืม อ่า
เคลียร์ใจกันกี่ชั่วโมง
โห
จริงเหรอ
ประมาณห้าหกชั่วโมงได้อะได้เคลียร์กันแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าแบบตกลงกลับมาเป็นแฟนกันเลยก็คุยกันอีกเป็นปีเลยแล้วตอนที่ต้องขอรอบสองต้องก็พูดอีกบอกว่าแล้วเราเป็นแฟนกันได้ยังเนี่ยก็บอกว่าอืมเหมือนเดิม
ก็เหมือนเดิม pattern เดิมไม่ดี กลับมาแล้วมันดีกว่าเดิม
ไม่ง่ายเลยเพราะบางก็ค่อนข้างกลัวจะซ้ำรอยเดิมอะไรนิดนึงเราก็จะแบบคิดเยอะเดี๋ยวเหมือนตอนนั้นอีกแน่เลยแต่ก็ต้องขอบคุณเขาด้วยที่เขาแบบช่วยเราพอเราเริ่มรู้สึกเขาก็จะแบบเหมือนพยายามพูดอธิบายว่าเอ้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นอย่างนี้ให้เรามั่นใจก็โชคดีที่เขาเปลี่ยนได้แต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนทุกอย่างหรอกอะอย่างเรื่องตื่นเช้าอย่างเปลี่ยนไม่ได้จริงๆก็คือเปลี่ยนไม่ได้ทุกวันนี้ก็ยังเป็นปรางที่ตื่นเช้าแล้วโต้งเขาก็ยังทำงานเหมือนเดิมก็ตื่นสายก็เลยทำไงรู้ปะวันไหนที่จะแบบไปกินข้าวกันแล้วบางต้องตื่นมาทำงานตั้งแต่เช้าปรางก็จะกินกาแฟตอนหกโมงเย็นเว้ย
อืม อันนี้คือเราปรับเข้าหาเขานะแหกตาเราก็ไปกินข้าวกับผู้ชาย
ปกติประมาณเที่ยงคืนก็หลับแล้วอะก็เลยเป็นทริคใหม่ที่เพิ่ง
เออ แล้วชีวิตก็ดีขึ้นเหมือนเจอโลกใหม่
ดี
ตั้งแต่แรกที่เรากลับไปคบแล้วคนรอบตัวไม่ตกใจเหรอว่าแบบเฮ้ยจะกลับไปอยู่ในอะไรที่แบบเอ้ยเราเคยเสียใจเรื่องนี้หรือกลับไปเจอสถานการณ์เดิมๆไหม
เออ สัมผัสได้ว่าแม่เป็นห่วงมากแม่ทุกคนก็คงรู้สึกแบบนี้อะเนาะถ้าเรากลับไปคบกับคนเดิมแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรเลยไม่ได้มานั่งอธิบายซะด้วยซ้ำว่าโต้งเปลี่ยนไปแล้วนะคะหรือว่าอะไรก็คือบอกว่าเดี๋ยวขอลองดูแล้วกันถ้าแบบจะเสียใจก็เดี๋ยวเป็นเราเองที่แบบรับผิดชอบความรู้สึกก็โชคดีที่แม่เข้าใจเชื่อไหมปีหนึ่งที่คุยแบบศึกษากับโต้งอีกครั้งหนึ่งอะไม่บอกใครเลยไปไหนก็จะแอบแอบ
อืม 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 แบบนั้นก็ได้ก็ได้ศึกษากันสองคนไงเป็นการตัดสินใจสองคนเองจริงๆแต่ว่าเป็นดาราด้วยกันทั้งคู่แล้วทำไงอะ
พยายามแบบ ใช่แบบ ตอนนั้นไปภูเก็ตแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนมีคนจำได้ว่าหมวกไปที่อยู่ข้างหลังอ่ะเป็นหมวกโต้ง โอเค เปิดก็ได้ แต่คือตอนนั้นเหมือนที่บ้านรู้แล้ว แต่ยังไม่ได้อยากบอกคนอื่นๆทั่วๆไป
เขาไม่ได้คิดว่าแบบว่าถ้าเราตัดสินใจว่าเราจะกลับไปคบคนเดิมมารีจะยังไง
คือไม่เคยมีใครที่แบบอยากจะกลับไปคบอะแต่สำหรับเรารู้สึกว่าเลิกกันมันมีแต่ชีวิตดีขึ้นก็เลย ไม่มีอะไรกลับไป เนี่ยแล้วเดี๋ยวก็โดนด่าอีก โสดไปตั้งสองปีอะแล้วมันไม่มีใครมาจีบหรอหรือทำให้แบบใจเต้น
เป็นคนไม่ค่อย open ด้วยมั้งในเรื่องของความรักก็จะใช้ชีวิตแบบ enjoy อยู่กับครอบครัวอยู่กับเพื่อนสองปีที่ผ่านมาไม่ได้คิดว่าจะกลับมาคบกับโต้งนะปล่อยตามธรรมชาติเลย
แล้วตอนเนี้ยอยู่ใน situation แบบไหนอะทั้งพี่ปางกับพี่โต้งกับแม่ด้วยอย่างเงี้ย
ตอนนี้ครอบครัวโอเคมากๆเจอโต้งอะไรก็พูดคุยปกติมีไปทานข้าวด้วยกันบ้างแล้ว
พระองค์ก็คือนั่งอีกโต๊ะหนึ่ง
<laughs> บ้าก็นั่งโต๊ะเดียวกันมีไปที่บ้านบ้างแต่ก็จะไปแบบเรียบร้อยเรียบร้อย
อืม
<laughs> ก็เลยเอ็นดูก็เลยบอกว่าไม่ต้องมาบ่อยหรอกมาแล้วก็รู้สึกเกรงเหลือเกิน
อืมคนสุดท้ายปะเนี่ย
<laughs> บอกอยู่ตลอดว่าแบบแต่งกับคนนี้แหละแต่ว่าแบบยังไม่ใช่ตอนนี้บางทีรู้สึกว่ายังปล่อยวางเรื่องที่บ้านไม่ได้ยังเป็นห่วงพ่อแม่เหมือนเราก็ดูแลมาตลอดแล้วตอนนี้แบบจะให้ move out ออกไปยังทำใจไม่ได้เท่าไหร่
คบกันกี่ปี
สิบปีไงอ๋อถ้าหักสองก็แปดปีอีกสองปีละกันสิบปีพอดี
ทำไมต้องพี่โต้ง
บางทีเขาเคยถามว่าแบบชอบผู้ชายแบบไหนสเปคเป็นแบบไหนแล้วเราก็เคยพูดไปแบบที่เราไม่ได้คิดอะไรเราก็บอกว่าเราไม่ชอบคนหล่อเลยแล้วเขาก็ แล้วเราเหรอ
หล่อเหรอใช่ ความมุ้งมิ้งของพี่โต้งไหนมีอะไรบ้างคะ
บางคบมาสิบปีแล้วใช่ป่ะบางทีบางยังเดาเขาไม่ออกเลยว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างหรือทำอะไรไม่ได้เวลาที่แบบอยู่ในที่สาธารณะแบบคนเยอะๆแบบมีเพื่อนเขาอยู่เยอะๆไปเผลอหลุดเรียกชื่อที่เราเรียกกันสองคนอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบหันมาว่า
ทำไมอ่ะอะไรทำไม่ได้
<laughs> แล้วมันก็แบบโอเคโอเคขอโทษขอโทษที
เรียกอะไรอะเรียกกันว่าอะไรอะ
บอกไม่ได้เชื่อไหมว่าคนเป็นโลกนี้ไม่มีทางรู้ว่าแบบกับโต้งเรียกกันว่าอะไรแล้วก็จะไม่บอกใคร
เบบีบูบู ที่รัก
อันนั้นก็คือเรียกได้แบบปกติอยู่ข้างนอกก็เรียกกันที่รักบางทีเราคิดว่ามันเป็นที่ที่โอเคมากๆแล้วเช่นอยู่ในรถรถเขาเองมีคนขับรถใช่ไหมเราก็เผลอเรียกไปเขาก็
อะไรอะ
ฟังพี่เขาอยู่ในรถเราก็แบบอ๋อแม้แต่คนขับรถก็ไม่ได้หรอ <laughs> เขาขี้เขินจริงๆลุคเขาต้องแบบฮิปฮอปเนี่ย <laughs> แล้วเราก็ไม่รู้ว่าโหฮิปฮอปต้องขนาดนี้เลยเหรอคือเขาต้องมีมาดของเขาตลอดเวลาเดี๋ยวคนจะไม่ respect หรออะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าล่าสุดปังลงคลิปได้ของขวัญวันเกิดก็จะมีเสียงเขาเป็นเสียงสองอ่ะชอบไหมถูกรุ่นไหม
Happy birthday สามสิบแล้วแข็งแรงแข็งแรงนะ มีความสุขมากมาก <laughs> ชอบไหม เย้ ที่อยากได้ไหมล่ะ ถูกรุ่นไหม
ถูก
<laughs>
ถูกไซส์ด้วย
Happy birthday
คือเราตื่นเช้าอยู่แล้วเราก็โพสต์ของเราปกติเขากว่าจะตื่นมาเห็นอะไรมันก็ไม่ทันแล้ว
กว่าจะตื่นก็สามแสนไลค์แล้วค่ะ
<laughs> ก็ไม่ทันแล้วแล้วเขาก็โทรมาเขาก็บอกอุ้ยที่รักลงไปเนี่ยมีคนมาแซวต้องเต็มเลยว่าต้องเสียงสองมันเสียลุกหรือเปล่าเราก็แบบโอ๊ยเราก็แบบโอ๊ยเชื่อเถอะว่าคนชอบน่ารัก
น่ารักออก ใครที่กำลังเจอสถานการณ์อะไรแบบนี้ลังเลอยู่ว่าจะแบบเริ่มต้นรักครั้งใหม่กับคนเดิมดีไหมก็อาจจะต้องพิจารณาตามสถานการณ์เพราะว่าใครจะโชคดีแบบคุณปรางอะคะ
คนก็จะเข้ามาถามเรื่องนี้ตลอดว่าทำยังไงดีคะเลิกกันไปแล้วแต่ยังอยากกลับมาคบกันคือไม่สามารถตอบได้จริงๆมันคือความโชคดีเลยอะไม่สามารถมีกฎเกณฑ์ว่าเราต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ถึงจะได้กลับมาคบกันแต่สิ่งหนึ่งที่ปางบอกได้คือทำทุกอย่างให้มันเป็นธรรมชาติถ้าไม่มีความสุขก็คือไม่ต้องกลับไป
ถ้าปัญหามันอยู่ที่เราเลยเราสามารถมีส่วนในการแก้ไขปัญหานี้ได้มันก็ไม่มีอะไรห้ามเราหรอกแต่เราก็ต้องดูอีกคนนึงด้วยว่าเขาพร้อมที่จะปรับไปกับเราหรือเปล่าอาจจะต้องใช้เวลาด้วยโหพี่ปางกว่าจะได้กลับมาดีกันคือแบบก็ดูกันเป็นปีอะไรอย่างเงี้ย่
อืม ถูก ใช
และวันนี้ก็ขอบคุณพี่ปรางมากนะคะที่มารายการมารี
เอขอบคุณค่ะ
เขาบอกว่าเขาไม่ได้เรียกบูเรียกบีเรียกหมู
อยู่ข้างนอกเรียกเบบีเรียกที่รักได้
ใบหน่อย
เป็นชื่อการ์ตูนอะสมมุติสมมุตินะสมมุติ
แต่ติ๊ด
อะไรอย่างนั้นนะ
แต่ติ๊ดราพันเซล
ชื่อโล อะไรอย่างอ่าสมมุติว่าแบบ
ผมยาวสวยราพันเซลหรือเปล่า
แล้วเรียกพี่โต้งว่าอะไร
ก็ต้องเป็นพระเอกในเรื่องลาพันเซล
ชามิง
ก็อาจจะเป็นไปได้นะ
ใช่หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย
ไม่ใช่
แล้วเวลาให้ของขวัญกันเนี่ยชอบเซอร์ไพรส์กันใครหวานกว่ากันใค่รรู้ใจอีกคนมากกว่า
ใช ตอบไม่ได้เลยอะคือยกให้โต้ก็แบบไม่ยอมเพราะมันก็เป็นคนชอบเซอร์ไพรส์เหมือนกันพอวันเกิดเราเขาให้อะไรเราแล้วเราก็รู้สึกว่าโหเดี๋ยวตอนวันเกิดโต้นี่ต้องทำให้อลังการกว่าก็น่ารักดีคือสิ่งหนึ่งที่ชอบก็คือมันมีการเซอร์ไพรส์กันตลอดเวลาสิบปีที่ผ่านมาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยคิดสรรหาอะไรเงี้ยก็น่ารักดีแต่ไม่ยอมไม่ยอมให้บอกว่าโต้งเก่งกว่า
ถ้าใครที่สนุกกับคลิปวันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์นะคะ กด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด notification ไว้ด้วยนะคะ และถ้าใครอยากจะดูมารีฝากไว้ให้คลิปเทปอื่นๆนะคะ ก็สามารถกดดูแถวนี้นะคะ คิดว่าอยู่ฝั่งนี้นะคะ
<laughs> ต้องใช่แล้วแหละ